สวัสดีครับอยู่ช่องนที Little Chef วันนี้จะมาทำลาบทอด วัตถุดิบมีดังนี้ครับ มี มีข้าวคั่ว มะนาว หมู แป้งทอด ผักชี กระเทียม เรามาทำกันเลยไหมครับ ใส่หมูสับครับ ตามด้วยหอมแดงซอยครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลา สองช้อนโต๊ะ <laughs> รสดีหนึ่งช้อนชา น้ำตาลครึ่งช้อนชา เมื่อ เมื่อคลุกส่วนผสมเสร็จแล้ว ปั้นให้เป็นก้อน ให้พร้อมทอดนะครับ พร้อมทอดครับ เวลาทอด เวลาทอดใช้ไฟอ่อนนะครับ ระวังก้อนลาบจะแตกนะครับ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับเมนูลาบทอด หอมน่าทานเชียวครับ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย